เรื่องสยองที่มาจากมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ และก็เป็นประจำทุกปีที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้จะมีการแข่งขันกีฬาโดยแบ่งเป็นภาควิชาของแต่ละคณะ ซึ่งในปีนี้เราก็ได้เข้าไปเป็นนักศึกษาเฟชชี่และได้รับเลือกให้เป็นเชียร์ลีดเดอร์ประจำคณะนิเทศศาสตร์ โดยมีคำบอกเล่าจากรุ่นพี่เพียงแค่ว่าคณะเราเป็นบ๊วยมาหลายปีแล้ว และปีนี้ก็อยากจะได้ชัยชนะกลับคืนมา ดังนั้นการซ้อมก็เลยค่อนข้างหนักเป็นพิเศษ อีกทั้งเรายังเริ่มซ้อมกันตอนดึกอีกด้วย เพราะเนื่องจากทุกท่าเต้นและโชว์จะต้องเก็บเป็นความลับ ไม่ให้มีคนนอกมาแอบสืบดูได้ เรื่องราวเกิดขึ้นในคืนวันที่เราซ้อมเชียร์หลังจากที่กองเชียร์ปีหนึ่งซ้อมเสร็จ และตอนนั้นก็เป็นเวลาราวๆสามทุ่ม เฟชชี่และรุ่นพี่คนอื่นๆก็เริ่มทยอยกลับบ้านกันหมด เหลือเพียงกลุ่มเชียร์ลีดเดอร์น้องใหม่เพียงแค่สิบสามคนที่จะต้องอยู่ซ้อมต่อ และในขณะนั้นก็เป็นเวลาเกือบๆตีหนึ่งแล้ว การซ้อมรอบสุดท้ายก็เริ่มขึ้นทีมเราก็ได้ขนขบวนออกมาซ้อมกันบริเวณลานโล่งที่หน้าคณะ โดยมีถนนเล็กๆ กลั่นกลางระหว่างแนวต้นไม้ ริมสระน้ำ กับลานที่เราซ้อมกันอยู่ จังหวะหนึ่ง เราก็ได้หันไปบริเวณแนวไม้ และเราก็พบเจอเข้ากับนักศึกษาหญิงคนหนึ่ง เธอนั่งแอบดูอยู่ที่หลังต้นไม้ ซึ่งจากจุดที่เรายืนอยู่ก็มองเห็นแค่เพียงช่วงบนของเธอเท่านั้น มีลักษณะเหมือนชะโงกออกมาจากต้นไม้ และเราก็ตกใจเป็นอย่างมาก จึงลองตะโกนบอกทุกคนว่า ให้หยุดก่อน เพราะว่าตรงนั้นมีคนแอบดูพวกเราอยู่ ทุกคนหยุด แล้วก็หันไปที่จุดที่เราเห็น แต่พวกเพื่อนๆกลับมองไม่เห็นอะไรเลย สิ่งที่หลงเหลืออยู่มีเพียงความว่างเปล่าและความมืดเท่านั้น และต้องบอกก่อนเลยว่า มันเป็นธรรมเนียมธรรมดาที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้จะซ้อมกันดึกดื่น และมีการแอบดูคณะอื่นๆซ้อมกัน ซึ่งณเวลานั้น เราและเพื่อนๆต่างก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของความหลอนแต่อย่างใด หลังจากนั้นการซ้อมก็ดำเนินการต่อไป จนกระทั่งการซ้อมวนกลับมาที่ท่าเต้นเดิมเพลงเดิม เราบังเอิญหันหน้ากลับไปมองทางเดิมซ้ำอีกครั้ง และครั้งนี้ เราก็พบเห็นนักศึกษาคนเดิมอยู่ที่จุดเดิมในท่าเดิมอีกครั้ง แต่คราวนี้เราตัดสินใจไว้ว่าเราจะไม่บอกใคร และเราก็มองเขาแบบไม่ละสายตา เราเพ่งไปตรงนั้นจนมั่นใจจริงๆว่า สิ่งที่เรากำลังมองเห็นอยู่นั้นคือใบหน้าของนักศึกษาคนเดิมคนดังกล่าว และเพียงพริบตาเดียว ใบหน้าของเธอก็พุ่งตรงเข้ามาหาเราอย่างรวดเร็ว และเมื่อเข้ามาใกล้ๆมันก็ไร้ใบหน้า มีเพียงผิวขาวซีดก่อนที่จะหายไป ต่อหน้าต่อตา ในตอนนั้นเองเราตกใจกลัวมากและได้แต่ร้องไห้ นั่งก้มลงไปมองกับพื้น และไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้เป็นประโยค มีเพียงแค่เสียงร้องไห้และพึมพำไปว่า ไม่เอาแล้วไม่เอาอีกแล้ว ก่อนที่กลุ่มเชียร์จะสลายตัวอย่างรวดเร็วและพาเราออกมาจากมหาวิทยาลัย จากนั้นก็พากันไปรวมตัวอยู่ที่บ้านของเพื่อนคนหนึ่ง และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีการซ้อมเลทอีกเลย และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นความสยองของชีวิตเรา เพราะหลังจากเหตุการณ์นี้ เรากลับพบเจอและมองเห็นเรื่องราวลี้ลับเป็นประจำมากขึ้นทุกที จนกลายเป็นคนที่เหมือนมีสัมผัสแปลกๆอยู่ตลอดเวลา จบไปแล้วกับสองเรื่องเล่าลึกลับจากมหาวิทยาลัยชื่อดังในประเทศไทย และหากท่านผู้ฟังคนไหนอยากฟังเรื่องราวเต็มอรรถรส สามารถติดตามชมได้ในภาพยนตร์เทอมสองสยองขวัญที่จะเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ หากใครชอบฟังเรื่องลึกลับ ตำนานหลอน เรื่องราวสยองขวัญ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งได้ที่เรื่องลึกลับ แชนแนล สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน